อันนี้ก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ โอ้โอ้ shit man สวัสดีพวกกับผมนะเป็นช่อง Y-P VLOG นะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการเปิดกล่อง อี พี ที่สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งพันเซนนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนะครับไม่ก็ อี พี ที่เท่าไหร่ก็ช่างแม่งนะครับโอเควันนี้เราก็มีกล่องแบบใหญ่นะครับ ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่กล่องเดียวใหญ่เท่าตัวผมเลยนะโอเคนะ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องไซส์ C นะครับมันจะรีวิวกล่องนะครับรีวิวกล่องเลยนะนี่ก็เป็นกล่องไปรษณีย์ธรรมดานะเป็นที่อยู่นะซึ่งเฉียดคอยับเยินไปหมดแล้วนะเต็มอาจจะมีแบบ ดูได้นิดนึงก็เซฟไปก่อนโอเค ผมชอบค่ายบริษัทนี้มากเลยไอซีเบสเบสเนี่ยครับเนี่ย ติดป้ายแค่นี้ครับนิดเดียวเออมันจะได้ไม่ใส่เยอะมันต้องแบบแบบบริษัทอีที่แบบปึ้งปึ้งใหญ่ๆเลยอ่ะโอ้โหแม่งกรีดยากมากเลยท่านผู้ชมโอ้โหต้องเข้าใจคนที่เติร์ดด้วยนะ <laughs> โอเคนะครับซึ่งเราจะไปดูตำหนิก่อนคือตำหนิก็จะมีตรงนี้คือสีมันเปื้อนอะไรไม่รู้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเป็นสีขาวๆตามกล่องแล้วก็มีรอยบุบเล็กๆน้อยๆเป็นนิดๆหน่อยๆไม่ขาดไม่มีรูนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็รีวิวการตำหนิของกล่องบริษัทขนส่งไปแล้วก็ โอเคนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการสั่งซื้ออันนี้ผมสั่งมาจากร้านเดิม ชื่ออะไรวะคิดคิดอะไรลอง ร้าน เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปดีกว่าเพราะผมไปสั่งร้านนี้มาแล้วเดี๋ยวคนเดี๋ยวผู้ชมถ้าผมบอกไปปุ๊บท่านผู้ชมก็รู้กันหมดว่าผมสั่งอะไรมานะท่านผู้ชมโอเคเรามาสั่งแล้วของรีวิวผมก็สั่งแล้วผมไม่เปิดเผยโอเคนะเทปเขาก็แปะดีมากนะโอเคสองสามชั้นเลยนะครับเรามาเริ่มกรีดกันเลยก่อนนี่ครับท่านผู้ชมแล้วก็มีพลาสเตอร์อันเดิมนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนจะเปลี่ยนทำไมครับมันยังดีอยู่ครับ ฮัลโหลเฮ้ยครับวันนี้เราก็มากลับมาใช้แบบธีมแบบ ตารางแบบลุกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า เราอยากดูเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อห้องนั้นไปแล้วเห็นขี้หน้าไปเลยนะ <laughs> โอเคมาเริ่มกินกันดีกว่าไปครับอือเอ้ยเรากรีดด้านข้างก่อนธรรมเนียมเราต้องกรีดด้านข้างก่อนปึ๊บ ไปไป โอ้โห เอ้ย โอเค ไปแล้วครับท่านผู้ชม ครับด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งครับท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหทะลุเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม <laughs> นะครับโอเคนะครับเราเริ่มกรีดข้างบนกัน ปึ๊บปึ๊บนี่ครับ นะครับตอนนี้เราก็เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เล่นอะไร <laughs> โอเคนะครับเราจะมาเริ่มเปิดกันแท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 น แทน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 สิ ขาวสีขาว โย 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 ว้าวรองเท้านะท่านผู้ชม โย โย โยอันนี้ก็หมดแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ โอ้โอ้ shit man โอ้โห พังหมดแล้วงานนี้ในกล้องผมโอ้โห โอเค โอเคยังโอเคน่าจะโอเคละ ผมเล่นอะไรวันนี้แม่กล่องเนี่ย ตัวปัญหานะตัวปัญหาตัวปัญหาในกล่อง ไม่ไม่ใช่กล่องมันมีปัญหาครับผมตอนนี้ตัวผมมีปัญหาเล่นอะไรไม่รู้นะครับจังหวะนี้นะครับ มีกล่องก็จะเป็นกล่องลูกฟูกแบบธรรมดานะที่แล้วก็ ตัวจริงนะท่านผู้ชมโอเคนะครับ รอแท่นมารีวิวกันแท่นแท่นนะครับแท่นโอเค นี่ครับ โย Adidas Superstar นะครับโอเค เราจะมาเปิดกันดูอ่ะนี่ครับ นี่ครับ Adidas นะครับ โย ไซส์ไซส์สี่สิบเอ็ดเลยนะฮะ สี่เอ็ด สี่สองนะท่านผู้ชม นี่ฮะ เป็นของแท้แน่นอนนะท่านผู้ชมดูนะครับมีบาร์โค้ดอะไรให้แบบเรียบร้อยเลยนะ ไม่ใช่ made in เวียดนามเหมือนคลิปที่แล้วนะที่ผมรีวิวไป <laughs> แม่งโดนแม่งโดนบ่อยเลยแม่งโดน ร้านนี้แม่ง ร้านร้านไอ้ร้านที่แล้วอ่ะไอ้ร้านที่ผมรีวิวที่ตัวของปลอมไปแม่ง จะไม่ซื้ออีกเลยบอกผมจะไม่ซื้อร้านนั้นอีกเลยแล้วท่านผู้ชมก็อย่าไปซื้อร้านนั้นผมไม่ได้บอกชื่อร้านนะเดี๋ยวผมจะไปหากล่าวหาเกินไปโอเคไม่อยากเสียเครดิตร้านเขาเสียมากขนาดนั้นโอเค โอเคนะท่านผู้ชม นี่ครับ ดูนะดูไปดูดีไซน์ยังยังสีขาวอยู่นะนี่ไม่ได้แบบเอฟเฟกต์กล้องอะไรทั้งนั้นนะนี่คือแบบสีเรียวจริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม่เป็นเอฟเฟกต์การตัดต่อนั้นนะดูดูนี่ยังดีหมดเลยนะแต่ก็จะมีตรงนี้ซีๆตรงป้ายนะตรงซีๆนิดนึงท่านผู้ชมแต่เป็นซีๆนิดนึงก็ไม่มีปัญหานะแล้วตรงนี้ก็จะแบบ เฮ้ยดูดีไซน์นี่พื้นยังเต็มหมดเลยนะท่านผู้ชมนี่พื้นพื้น อยากโดนตรงเนี้ยอยากโดนแบบ อืมอยากโดนแบบบานตรงเนี้ยเออใครทำให้ได้เปล่า <laughs> เราเล่นเราเล่น คืออะไรไปเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาจริง <laughs> เอาจริงเอาใจของผมนะ นี่ฮะ ไซส์แปดนะฮะคือแปด ยู เอส นะครับสี่สิบเอ็ดครึ่งนะ สี่เอ็ด หนึ่งส่วนสามนะโอเค นี่ โอเคเลยนะท่านผู้ชมดูดีไซน์รอบอ่ะดูนะท่านผู้ชม ฟู <laughs> เนี่ยดูดีไซน์นี่โอ้ พื้นมันแบบใส่สะอาดสกมันไม่ค่อยสกปรกนะครับแบบซักเดี๋ยวเอาไปซักอีกทีนะครับเพื่อความเรียว แล้วคือมันเป็นรองเท้าหนังนะ แล้วคือแบบหุ้มตรงนี้แบบ ดับเปอร์เขาเรียกว่าอะไรวะ upper หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาไม่รู้เหมือนกันศัพท์ของรองเท้าผ้าใบนะโอเคก็ยังดีหมดเลยนะข้างในก็ยังดี The band with the style they die die will little talk the dead you say Adidas นะครับดูที่ข้างในนะฮะ นี่ Adidas นะครับ ผมเป็นคนรักแบรนด์ Adidas มากผมไม่ซื้อ Nike เออแม่งโดนของปลอม เฮ้ยซื้อร้านนั้นด้วยแล้วซื้อร้านนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปร้านให้ท่านผู้ชมรู้เลยว่าร้านนี้ร้านอะไรปึ๊บแน่จำได้ใช่ไหมอ่าเห็นไหมบอกแล้วนี่ครับร้านนี้ก็ไปตามกันได้นะครับของแท้แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เขาไม่โกงผมอ่ะเออ แม่ไม่เหมือนร้านนั่นหรอกที่โกงเอาของหลอกว่าของมือสองแท้แท้มะเขือเทศมะเขือมะยมเดี๋ยวโห แม่งปลอมทั้งดุ้น <laughs> สายตาไม่ดูดีแม่งดูพื้นแม่งก็ไม่ใช่แล้วผมไม่ได้ดูพื้นเลยนะอันนั้นอันนี้เขาให้ดูพื้นเขาโชว์พื้นให้ผมดูแต่ร้านไม่โชว์พื้นให้ดู คือดูของแท้ดูง่ายๆก็คือแบบดูที่พื้นก่อนหนึ่งดูที่พื้นพื้นรองเท้ามันก็จะแบบดีไซน์จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของมันถ้าใครจำได้ใครรู้จักแบรนด์ก็จะรู้กันดีว่าแบรนด์มันจะเป็นมันจะ พื้นแล้วก็ตรงป้ายตรงนี้จะมีข้างในหนึ่ง โอ้ย made in มันอยู่ข้างหลังนี้จะเป็นป้ายแล้วก็จะมีบาร์โค้ดของแบรนด์ Adidas ก็จะเป็นของบาร์โค้ดนะของแท้จะเขียน made in เลยว่าประเทศอะไรที่ผลิตนะถ้าเป็นเวียดนาม นะครับเรียบร้อยคุณโดนนะครับ Adidas ส่วนมากจะทำก๊อปก็คือเวียดนามนะที่ผมไปศึกษามาของจีนไม่มีนะครับไม่มีจริงๆนะไม่มีน่าจะไม่มีด้วยซ้ำหรือน้อยมากหรือจะเป็นของแท้ด้วยซ้ำไปที่แบบผลิตในประเทศจีนนะต้องดูดีๆนะเวียดนามคุณโดนแน่นอนบอกเลยถ้าซื้อร้านนั้นเวียดนาม ทิ้งได้เลยครับหรือเอาไปบริจาคผมจะไม่อยากจะบริจาคผมจะเก็บไว้ไว้ความทรงจำนะเดี๋ยวผมจะสร้างห้องใหม่ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะตั้งไว้เลยไม่ความทรงจำวันนั้น เฮ้ย หัวร้อนไว้เสียเงินไม่คือไม่แพงกว่ารองเท้านี้นะ คืออันนั้นอ่ะร้อยเก้าเก้าผมบอกเลยราคาร้อยเก้าเก้ารวมค่าส่งอีกหกสิบไม่รวมเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเก้า ว้าว อันนี้รองเท้าร้อยห้าเก้าคูร้อยห้าเก้าค่าส่งห้าสิบบาทก็สองร้อยเก้าบาทไม่แพงกว่าหกสิบบาทห้าสิบบาทเลย ว้าว อะไรครับเนี่ยแต่แบบ ของเขาดีของเขามันก็แบบ คุณภาพมันก็โอเคแต่แบบถ้ามันของปลอมก็ ไม่เลยนะครับท่านผู้ชม ครับเราลองมาใส่ดูกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดู
Few moments later.
โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม โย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 นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันยังหลวมอยู่นะแต่แบบ เขาละเชือกให้ผมแน่นเกินอะรับร้าน ถ้าอยากสปอนเซอร์ผมสปอนเซอร์ได้ผมผมยินดีรับนะร้านนี้ผมยินดีรับเลยนะท่านผู้ชม ผมยินดีรับแบบรีวิวเต็มที่เลยนะสปอนเซอร์ส่งให้ผมฟรีสักคู่นึงส่วนลดสักห้าสิบส่งฟรีก็ได้นะฮะอืมผมไม่ขออะไรมากหรอกครับ <laughs> ไม่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็นเงินสดหรือเป็น อะไรก็ได้เป็นรองเท้าหรืออะไรก็ได้หรือเป็นแบบส่วนลดให้ผมก็ได้นะครับส่วนลดในการสั่งครั้งต่อไปก็ดีนะโอเคนะ <laughs> ได้ขอสปอนเซอร์นะดีอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมแบบ คือเชือกมันยังขาวอยู่เลยเนี่ยเชือกแบบเชือกมันเดิมเลย เชือกขาวมาก ไม่รู้เขาเชือกใหม่เปล่าไม่รู้เหมือนกันเชือกมันไม่มีปัญหากับการใส่หรอกแต่ปัญหาใส่ก็คือรองเท้านะดูรองเท้าสุดเลยนะรองเท้าถ้ารองเท้าปลอมมันก็ไม่ใช่เพราะว่า ใส่ของปลอมแม่งไม่เฟี้ยวรู้สึกไม่จะเหมือนไม่เหมือนกันนะเว้ยแบบของปลอมกับของแท้มันรู้สึกมันจะต่างกันมากนะท่านผู้ชมถ้าใครแบบเคยใส่รองเท้าพวกแบรนด์เนมนะ คุณก็จะรู้สึกอันนี้ไม่ใช่แบบแบรนด์เนมที่แพงมันเป็นรองเท้าแบบแบรนด์ทั่วไปนะเป็น Adidas แบรนด์ทั่วไปมันก็ราคามันก็จับต้องได้คนส่วนใหญ่เขาก็ใส่กันนะแต่แบบส่วนใหญ่มันก็จะปลอมกันหมดแล้ว คนก็ไม่มีเงินที่แบบจับต้องราคาแบรนด์นี้ได้นะเพราะว่ามัน ก็ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่แต่แบบถ้าเลือกเงินกับเลือกของปลอมเลือกเงินดีกว่า ของปลอมผมไม่เอาดีกว่า ยอมไปใส่แบรนด์อื่นที่มันถูกลงนะครับ หลายแบรนด์นะที่แบบราคาสองสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยอย่างเช่นไอ้พวกโกซิตี้ไอไอแอดด้าอะไรพวกนี้หรือแบบค่านักเรียนนะรองเท้าผ้าใบนักเรียนพวกนี้ก็ราคาก็โอเคสมควรอยู่นะครับ โอเคนะครับดีแล้ว จบ โย โย นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เราจะไปดู insert สวยๆกันนะครับ นี่แบบโอ้โหใส่ได้พอดีเลยผมอะผมไซส์สี่สิบเอ็ดนะครับแต่มันเชือกมันแน่นไปนะเดี๋ยวมันไม่คลายออกโอเคเดี๋ยวไปดู insert สวยๆกันดีกว่าไปแล้วเจอกัน
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need a fresh, I'll be back in a sec. Look at them legs, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.
I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen, hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave, chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. On your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough.